กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สู่คน อากาศเย็นๆ หนาว
ๆ สบายดี
สบายดีกับลูกลุงบุญป้าจอย <laughs> น้องวาสนา ขุนช้างหายไปไหน ขุนแผนมาแทน <laughs> ว้าย ไม่ใช่เหรอ ขุนแผนไม่ใช่หอยเดือเหรอเนี่ย <laughs> ว้าย หลานข้อยทำไมเล่นน้ำลาย โอ้หลวง
คือเล่นน้ำลาย
เย้ โอ้ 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 ว้าย อากาศเย็นเย็น พู้ ลงไปเล่นอยู่ท่งนาพู้ ลงไปเล่น ลงไปผ่าตอเฟือง อีหล่า โอ้ อีหล่า โอ้ อีหล่า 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 ว้า อีหล่า อีนี่ อีหล่า อันนี้แม่นบ่อีหล่าอันนี้ ฮะ อีหล่า
แนมคิวโทรศัพท์
อีหล่า โอ้ย แพงเจ้าเด้ แพงเด้
เฮ้ย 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 แนมนี่ ผู้นำเมียงนะ เฮ้ย นั่นน่ะ เมียงนะ
อุ้ย นก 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 เดือน เดือน เดือน
มึงเนี่ยเดือนนะ
อีก้อง อีก้อง
เฮ้ย แนม แนม
อีหล่า แนมดอกไฟ อีก้อง อีก้อง ฟู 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 อีก้อง อีก้อง อีหล่าฮู้จักบ่อีก้องนะ อีก้อง ขอข้าวขอแกงนะ
เบิ่งอีนายเอาตำข้าวอยู่กกโพนะ
ไป เฮ้ย เดือนดาวผู้สาวตำข้าว แม่นบ่ อีหล่านอนเบิดมื้อบ่มื้อนี้บ่ อันนี้ เออติ นอนเบิดมื้อเลยเหรอ ฮะ ว่า ฮะ วาสนา ฮะ อุ้ย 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 อิงฟ้า อิงฟ้า ว้าย อุ้ย พดหน่อยนี่ เป็นได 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 หนาวบ่ หนาวบ่ เย็นบ่ เย็นบ่ ฮะ ฮ้อนหรือหนาว หนาวค่ะ ฮ้อนหรือหนาว <laughs> โอ้ย ชังเด้ อยากตีคนนี่นะ นี่ อ้าย มือหน่อยนะ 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 เด้ เด้ เจ้าเด้ เจ้าเด้ กำลัง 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 กำมาหน่อยนี่ หึ อ่ะ เอาบ่ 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 เอาไหม เอาป่า อู้ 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 หนาวบ่ลูกบ่ เออ หนาวบ่ลูกบ่ หนาวบ่ลูกบ่ หนาวบ่ อีหล่าหนาวบ่ลูกบ่ เข้าไปอยู่ในเอิกกันเอฟ้าแล้วเด้อ เข้าไปอยู่ในเอิกเอฟ้าแล้วเด้อลูกเด้อ โอ้ย ลูกอีตาลุงบุญป้าจอยนี่อะเลยอะ เฮ้ย อยู่กับแม่จอยบ่มื้อนี้บ่ ฮะ อีหล่าอยู่กับแม่จอยบ่ ม่วนบ่
อยู่กับแม่จอยสองคน
อ้าย อันนี้ อีหล่ากินข้าวแล้วนะ อีหล่ากินข้าวแล้วบ่
เออ ตัวแตกใส่กันอีก ตัวแตกใส่อีก
มาเดือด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 นี่ดูไปดินี่ อ่ะ จับมาซะ
จับมา จับมา
เอา เอาซะ เอาซะ เฮ้ย นี่ นี่ สิใส่หูกระต่ายอันนี้ไว้ นั่งคอกมักอยู่นั่น
ให้นั่งอยู่หมวก
อีหล่าบ่มักอุ้มแบบนั้น เนี่ย บรรยากาศก็สิค่ำๆ แล้วเด้อ บรรยากาศก็ดีๆ อะดีเลยดีเด้อ <laughs> อะเย็นเด้ เย็นเด้ นี่ พูดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย
ใกล้สิเต็มเลยติเฮ้ย
แม่น เดือนนี้เต็ม วันจันทร์ วันจันทร์ใส่บาตร โอ้ บ้านเฮาฮ้องอีเกิ้ง บ้านเฮาฮ้องอีเกิ้งนะ ภาษาไทยฮ้องเดือน
เด้คนน้อยอยู่เด้
แม่นบ่เฮ้ย ฮ้องเดือนแม่นบ่เฮ้ย
เดือน
เดือนเหรอ
เดือน
บ้านเฮาฮ้องอีเกิ้งกะ บ่รู้
เดือน
อีเกิ้ง อีเกิ้ง เบิ่ง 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 มันหยาบ่ ว้าย เพิ่นบ่มักเลยค่ะ เพิ่น เอ้ยจ้ะ คือว่านอนเบิดมื้อ บ่รู้ คือว่านอนเบิดมื้อนะ ฮะ ใช่เหรอ คือขี่รถตาใสแท้ เมียน่ะ บ่ เจ้าเป็นหยังน่ะ ฮะ เตี้ย <laughs> เป็นเตี้ยเลยได้บัดนี้ บ่เตี้ย เจ้าเป็นหยังเตี้ย ฮะ ตึง น้อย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  อ่ะ น้อยน้อย อ่ะ น้อยน้อย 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 น้อย น้อย โอ้ย สาวเจิ้นเจิกเอ้ย มาซึ้งช่างเด้ดิ อ่ะ เจิ้นเจิกเอ้ย อ่ะ เดี๋ยว อีหล่าหนาวบ่ลูกบ่ หนาวบ่ หนาวบ่ เข้าในเฮือนบ่ เออ เข้าในเฮือนไป เจ้าว่าเพิ่นหนาวบ่จัก อากาศมันอยากเย็นๆ แล้วเนาะ ว้า มาเฮ็ดจ้อย บ่แม่นสลบคาห้องน้ำหรือบ่ คือมิดสมอยสมีเลย โอ้ย โอ้ ใช่ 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 อีรา อีรา อีรอย อุ้ย ตาย ตื่นเด้
ต้องหายแล้ว อยู่คนเดียว
หายโรคว่ะ เดี๋ยวตาว่ะ เย็นเนาะ
ตีนเย็นเนาะ
เอาอันนี้ กินวัน
กันคือห่อใส่กะวะ
กินแล้ว
มีหลานหนาวเลยเนาะ
กินบ่ลูก กินบ่ลูก กินบ่ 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 อีหล่าอีกได้บ่ อีหล่าหนาวบ่ลูก บ่กินนี่บ่ อีหล่าหนาวเนาะลูกเนาะ โอ้ย พา พา อีหล่า โอ้ ย พานี่เนาะ อีหล่าหนาวบ่ลูก
เจ้าจะเที่ยวเป็นเนาะวะ
เป็นไร
เที่ยวเหี่ยวบนมือแว่นจนปวดก็เลย
อีหล่าหนาวบ่
มือแบบเป็นหนิ่วจักหน่อย
มือเพิ่นเย็นแล้วเฮ้ย อีหล่าหนาวบ่กินนี่นะ โอ้ย ไอ้พานะ ไอ้พานะ โอ้ย ไอ้พานะ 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 ไอ้พานะลูก ไอ้พานะลูก
หลานเพื่อนให้หลานมียาเยอะแยะ อันบ้านเยอะแยะ
ดึกลูก ดึก ดึก ดึก
ยังอยู่บ่หัวเนาะ
โอ้
ตายแล้วเพื่อนแล้ว
อาจจะอาจึง
คือส่งหนึ่งมาตาย
อาจึงตึงตึงจะอาจึงตึงเนี่ย ปิด หนึ่ง สอง สาม จบ ดึกสิจ๊ะ เอ้ย เอ้ย เออ กรึบ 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 อุ๊ย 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 ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่ร้องนะ คนเก่งอะ คนเก่งจะร้องทำไม ฮะ คนเก่งนะ ดึก คนเก่ง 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 คนเก่งอยู่ไสวะ เอ้ย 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 โอ้ย โอ้ หนักก้นบ่ลูกบ่ หนักก้นบ่ โเรียบร้อยจ้า เป็นยังไงคะ
อีดาเอ้ย อีดาเอ้ย อีดา อีดาเอ้ย
แซ่บอยู่ได้บักบวยเนาะ หวานเนาะ
อีดาตุ้มๆ เอ้ย
ซื้อ 50 พัน หกมัด
เน่ คนหน่อย
หกมัด 50 เนาะ
เอา พาว่าซื้อรถ 50 ว้าว ก็ซื้อช่างตัวกระเดียดว่ะ ซื้อจุกจุกจุกก็พอแล้วว่ะ
บัว 50 ติ มันก็แพงเนาะ ธรรมดามันมา 5,000 มัน 10,000
ต่อไปมันสิมีมัดละ 20
บ่มีแล้วหา อีหยัง หือ หือ กระโตยังอยู่แบบนี้บ่แม่นบ่ หือ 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 เอาเต้นค่ะ ตึม ตึม ตึม
ถ้ามอบให้ท่าน
ถ้ามอบให้ท่าน ท่านจงจับเอา อ่ะ ให้พาให้ ใส่ผ้าละ เอา เอา จับเอาสิลูก จับเอาสิลูก โอ้ย พาเลย พาบ่ให้หลานลูก กินข้าวแล้วบ่นี่
หากะตื่น
บ่ โอ้ย พาดิ พาบ่ให้หลานแล้วลูก อ่ะ ใส่ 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 ไอ้พานี่ ไอ้พานี่ นี่ เออ เฮ็ดจังซี่ จังซี่บ่ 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 หึ จังซี่บ่ จังซี่บ่ หึ จังซี่บ่ หึ หึ หลายเฮ็ดที่นะ ที่นะ สิบ่ สิบ่ หึ จังซี่บ่ หึ จังซี่บ่ ฟังเพลงบ่ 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 ฟังเพลงบ่
เบิ่งดูเลย
บ่เบิ่งหยังเฮ้ย บ่เบิ่งหยังเฮ้ย ฮะ ฟังเพลง ฟังเพลงหยังเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวเด้อนี่ลูกนี่ พ่อบุญ พ่อบุญ ไป บิว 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 นี่นะเฮ้ย ไปแล้วเฮ้ย นี่ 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 ว้าย แม่จ้อย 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 ไป เลือดหนีแล้ว เลือดหนีแล้ว นี่ ว้าย พ่อบุญใครวะ
พอเก็บก็ได้หมด มันน่ะ
ใครนี่
คักคักคัก
อ้าว ผักเหรอ
คั่นส้มกับสิลวกจ้ำแจ่วกินนี่แหละ
โอ้ ตาลุงบุญได้ผัก อยากเห็นบ่
บ่มีอะไรอัน เงินซื้อไม้เนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่พ่อเจ้า เห็นบ่พ่อเจ้า
ไฟยังบ่ทันมอดปานใด
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
มันอยากติดง่ายนะ มันลมเด้ มันลมมันเฮ็ดให้อัน
พ่อบุญ
มันแดงไว ติดไว
เห็นบ่ เห็นพ่อบุญบ่ ฮ้อง ฮ้อง ฮะ
เป็นรถบ่สิ รถ อันรถไถบ่แก่มานี่น่ะ
แม่นบ่ล่ะ โอ้ย หล่าเวียนพ่อนะ เบิ่ง เบิ่ง
ซื้อรถบ่นี่
โอ้ย หล่าคำแพง
ขายบ่เนี่ย อ๋อ บ่ แต่ว่าจูดถิ่มนี่ จูดถิ่มได้เนาะ อ๋อ โดย
เอ้า บ่มักว่าซั่น
มันมาอยู่แต่เหิงเนาะ
เออ บ่มักหึติล่ะ ให้เอื้อพาพิมพ์เพลงให้แหน่ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์เด้อ
แบบได้เลย
แดงบ่มีลิขสิทธิ์
เพลงนั้น เพลงเสียงสดบ่
เออ ตึม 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 ไอ้มาไหน
ประมาณ 2-3 มื้อแล้ว
เฮ็ดคือหลานมันจะควง ไอ้มาไหน โอ้ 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 อยากทำเพลงนี่ ตึม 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 กาบ กาบ เสร็จอาบน้ำในคลอง เต่ากระจกเดียวมอง
แม่นี่ว่า
นี่ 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 อุ้ย ตาบุญมักเพลงนี่ เอาไปแดนนะ ไปตี้กับไอ้ผ้า ເອົາ ໄປພາໄປເລີຍ ເອົາ ໄປພາໄປແລ້ວ. ເຮັດ ເອົາ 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 ໂອ້
ເອົານ້ຳມາໃສ່
ດຽວພາເບິ່ງເດີ ຕົວຍ່າງໄປທາງໃດກໍດຽວ.
ໜ້ອຍແຕກ.
ມັນປວດບໍ່?
ປວດ ຍ່ຽວ ຍ່ຽວມາປວດ.
ເຮົາລົງໂຮງບານນີ້ເດີ. ເສື້ອໃໝ່ກັນພໍດີເລີຍ. ຄັກເຕີບ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ທີ່ບໍ່ຮູ້ວ່າ ມ່ວນບໍ່ ມ່ວນບໍ່? ໂອ້ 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 ມັກມ່ວນເນາະ ເອີ ແຕ່ໝູນ. ໂອ້ ໂອ້. ມ່ວນບໍ່ລູກ? ເອີ ເອັຟຊີເພິ່ນນັ່ງຈ້ອງທ້ອງ. ໂອ້ ລູກອີຕາ ລູກອີຕານີ້ມັກເພງເດ້ນີ້. ເຕັ້ນໄດ້ແທ້. ຄົນນະ.
ເພງເຮົາຮ້ອງສົດຊີບໍ່ຕິດຫรອ?
ມັກມ່ວນໄດ໋ລູກຕານີ້.
ເຮີ້ຍ ອິງເອີຍ ອິງຟ້າ
ອິງຟ້າ ອິງຟ້າມ່ວນ ອິງຟ້າກຳລັງມ່ວນ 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 ອິງຟ້າກຳລັງມ່ວນ. ໂຍ ໂຍ.
ຕືດ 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 ຕືດ.
ລູກຊາຍວະ ຫຍັງ ຫຍັງ ເບິ່ງຫຍັງ ເບິ່ງຫຍັງຕີນນະ ຫຶ ເບິ່ງເພງ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ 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 ອີຫຼ້າລຳຄານອາ ເອົາ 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 ເຍອະ ອີຫຼ້າລຳຄານອາດົມນະ. ໂອ້ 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 ຈະ ອີຫຼ້າພອດທີ່ບໍ່ວ່າ ໄປເຮັດງານ ໄປເປັນນາງເຈີຍຈ້ະ
ຮະ
ເປັນນางเจีย ລຸກຂຶ້ນແລ້ວ ລຸກຂຶ້ນແລ້ວ ລຸກຂຶ້ນແລ້ວ. ໂອ້
ອີຫຼ້າຢ່າເບິ່ງໃກ້ເດີລູກເດີ.
ໂອ້ ເຮີ້ຍ
ອີຫຼ້າຢ່າເບິ່ງໃກ້ຫຼາຍເດີ.
ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ໋ ມັນເບິ່ງພຸ້ນໄດ໋. ອີຫຼ້າບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເນາະ ອີຫຼ້າເບິ່ງທຸກຢ່າງພຸ້ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ກໍຢາກໄດ້.
ຢາກໄດ້ ຢາກໄດ້ ເອີ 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 ຢາກໄດ້ ໜູຢາກໄດ້
ໜູຢາກໄດ້ ໜູຢາກໄດ້ ອັນນີ້ກໍໜູຢາກໄດ້
ອັນນີ້ກໍໜູຢາກໄດ້ ໜູຢາກໄດ້
ໜູຢາກໄດ້ ໜູຢາກໄດ້. ໂອ້ຍ ເຢັນແທ້ເດີ.
ໜູຢາກໄດ້ ໜູຢາກໄດ້. ໂອ້ຍ ສີນ້ຳຕານເໝືອນກັນເລີ
เหมือนคุณแม่เลย แม่เข้ม
เต้นลูกค่ะ
เพราะเขาจะไปตี้แล้ว ตัวนี้ดีอันนี้
ชี้นิ้ว ชี้นิ้ว
เป็นตี้อะไรก็อยู่นะ
ดีเจก็อยากได้ว่ะ อยากได้อะไรเนี่ย ยังมายัง อยากกินข้าวลูก เอาอย่างหาแม่จ้อยไหม เห็นอยู่บ่ เห็นแม่จ้อยอยู่บ่
บ่ได้เห็นแม่จ้อยพอดีบ่
ถึงเวลาน้องวาสนาจะกินข้าวแล้ว
โอ้ย
กินข้าวแล้วก็ต้องเปิดกาบกาบ มาลูก
อันนี้ก็อยากได้ อันนั้นก็อยากได้
แซ่บได้หน่อยก่อน หวานเนาะ อร่อยหมดเลย
ใช่ใช่ อีหล่าอยากกินนะ เออ โอเคจ้ะ
พี่น้อง สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ ให้
ข้าวบ่ลูกบ่
หลานกินข้าวก่อน สาวทองก็สิเมือหาออกกำลังกายละ
ออกกำลังกายบ่
แม่น คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้ว สบายดี โดย
สบายดีเด้อ